หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า สามแสน คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman shop เลย ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ สามศูนย์ศูนย์แปด Special นะครับ map แบบนี้เขาจะอัปเดตมาปีละครั้งนะครับ ในวันที่ หนึ่ง เมษายนหรือว่าวัน April Fool Day นั่นเองนะ อย่างปีที่แล้วนะครับก็จะเป็น Minion Day ก็คือเป็นคืนเหลืองนะ เป็นคืน Minion นะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ผมนั้นมาลงช้าจนถึงวันที่สามนี้เลยนะ คือวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ผมก็เลยไม่มีคอมที่จะอัดเกมนะ แต่ว่าผมเข้าไปเล่นอยู่นะครับ แล้วก็เจอน้องๆ เอฟ ซี ด้วย เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าไอ้เจ้าหมีสีฟ้าใน Five Nights at Freddy's เนี่ยมันจะทำอะไรเราได้บ้างนะ เข้ามาถึงเจอวันที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเลยล่ะ แย่แล้วคุณผู้ชม แล้วก็เจอเจ้าดำด้วยนะครับ ฉันรอเจอนายมาเป็นเวลาหนึ่งปีเลยนะ คือปีนี้ map เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่ง สี่หนึ่งสองสอง สี่หนึ่งสองสาม อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็น สามศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็วงเล็บ ห้าจุดศูนย์ แทนไว้คุณผู้ชม ผมกำลังแปลกใจว่าคนในเซิร์ฟนี้เขาไม่ได้ออกเกมกันหรือไงวะเนี่ย คือเซิร์ฟมันถึง run ไปถึงวันที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว มันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้าวิคุณผู้ชม ห้าวิไฟก็จะดับแล้ว แย่แล้ว ลืมไปว่ามันเป็นคืนหมอกลง มันตาม เดี๋ยวผมจะลองผิวปากเพื่อสแกนหาพนักงานนะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตนี้มัน What ป้ายมันเปลี่ยนเป็นหมีเว้ยคุณผู้ชม แย่แล้ว ลองผิวปากก่อน สแกน ไม่เจอใคร เอ้ย เจอ เจอตัวหนึ่ง เจอเจ้าดำนะครับ แต่ว่าหมีมันไม่เจออะเวลาที่เขาอัปเดต special แบบนี้คือคืนแดงเขาจะเอาออกไปนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเป็นคืนเหลืองคืนมินเนี่ยนมาแทนอะนะ แต่ปีนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นคืนแบบไหน เพราะงั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ขอสัมผัสหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งปี เออ ยังตีได้เหมือนเดิม โอเค เอ้ย บ้าน บ้าน บ้านหลังใหญ่ซะด้วยข้างหน้าเรานะครับคุณผู้ชม อ่า อะไรก็มีคนอยู่ด้วยว่ะ คนอยู่อย่างเยอะ ห้าตัวสี่ตัวเลยล่ะ เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทำผม อ๋อเฮ้ยอย่ามาทำผมครับ อ๋อกว่าจะขึ้นมาได้ แทบตุย ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีเกียนะครับ แต่ที่รู้คือตอนกลางคืนเนี่ย มันอันตรายกว่าที่เราคิดแน่ตอนเนี้ย เช้าวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับคุณผู้ชม เราจะไปเดินสำรวจกันว่ามันจะมีอะไรผิดปกติไหมอะนะ คือในปีที่เราแล้วนะครับ มันก็จะมีพวกพนักงานแปลกๆมา แต่ปีนี้คือผมยังมองไม่เห็นเลยนะว่ามันมีอะไรมาใหม่เนี่ย
Later.
ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอไปเดินสำรวจสักหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดผมเจออะไรผิดแปลกไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดมันไม่เจอเนี่ย เราก็มาเจอกันคืนต่อไปเลย น่าเสียดายที่สิ่งแปลกๆที่ผมเจอมันคือไอ้เจ้าบันไดที่ลอยอยู่บนฟ้าแบบนี้ ใครเขาไปสร้างกันวะเนี่ย <laughs> คือ คือมันจะขึ้นไปบนบ้านผู้สร้างแหละ ผมรู้สึกว่าทำไมคนในเซิร์ฟนี้มันขยันสร้างบ้านกันจังเลยวะเนี่ย บ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหลังนึงนะครับที่ใหญ่แล้วก็น่าอยู่ซะด้วย โอเค แต่มันไม่มีคนอยู่นะครับ เพราะงั้นผมขออนุญาตนะครับ ขอใช้อาหารที่คุณไม่ใช้แหละนะ โอเค ยา ยา ต้องการมากยาตอนนี้ คืนนี้ก็เป็นอีกคืนนึงนะครับที่มันยังไม่มีอะไรผิดแปลกแปลกใหม่ไปอะนะ ยังมีแต่เจ้าดำเหมือนเดิมเฮ้ยคอยรังควานแล้วเหมือนเดิมตบเออตบไปหนึ่งทีแล้วค่อยวิ่ง และเช้าวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยครับคืนต่อไปเนี่ยไม่ต้องสืบนะครับว่ามันจะอันตรายแค่ไหนคืนต่อไปถ้าเกิดเป็นวันปกติมันก็จะเป็นคืนแดงนะครับแต่ว่า special แบบนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นวันอะไรเรามารอดูไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบวิแล้วเราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามา สาม สอง หนึ่ง โอ้ย Bear Fire is coming นั่นคือมันเป็นคืนสีฟ้า เฮ้ยฟ้าไปหมดเลยทั่วอีเกียเลย ผิวปากดูครับสแกนดู สแกนไม่เจอ บรรยากาศมันแบบน่ากลัวน่าอึดอัดมากครับคุณผู้ชมตอนนี้เฮ้ย ผิวปากดีแล้วกัน โอเคสแกนสแกนหาไม่มีเลยอ่ะคือพวก SCP ตัวดำมันหายไปด้วย เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงคุณผู้ชมเห็นเงาวะ มันมาเร็วมากไอ้หมอนี่ คือผมอยากลองโดนมันอะ เสียงแบบเข้มมากเฮ้ยมันได้ช็อตเหรอโอ้โอ้เลือดลดทำไมเลือดลดเลือดโอ๊ย อ่าตีได้ด้วยคือกำลังงงนะว่าทำไมเลือดมันลดแบบน้อยจังลดทีละหก โอ้โอ้เสียงโดนแทงแบบเชือบโอ้เออใจเย็นตีสวย ไม่รู้นะว่ามีกี่ตัวโอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน มันตามแบบตามจริงมากไอ้หมอนี่ ถ้ามันมีหลายตัวคือมันเป็นอะไรที่อันตรายอยู่นะคุณผู้ชมคือมันเดินเร็วมากครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่ว้าวเท่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วมันเป็นคืนมินเนี่ยนผมว่ามันมีอะไรแบบน่าสนุกกว่านี้เยอะเลยโมเดลหลายๆอย่างใหม่ด้วยนะครับแต่นี้ ตีอุ้ยแย่แล้วพลังงานผมหมดเฮ้ยโอ้เดี๋ยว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 พลังงานหมดมันตีไม่ค่อยติด นี่เลยล่อมาหาเพื่อนๆซะเลย <laughs> เพื่อน เพื่อนหมีอยู่ข้างหลังเพื่อน <laughs> โดนโดนแทงกันเสียงแบบฉึบฉับ <laughs> อุ้ยเพื่อนตุยเลยเออขอโทษนะเพื่อนเหลือแต่หัวน่าเสียดายมากที่อัปเดตครั้งนี้มันเป็นแค่หุ่นโง่ๆตัวหนึ่งนะครับตอนนี้หมีซ่าของเรามันติดบั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเมื่อถึงตอนเช้ามันจะหายไปต่อหน้าต่อตาเราไหม อุ้ยหาย หายแบบหายไปเลย <laughs> หายไปดื้อๆแบบนี้เลยเหรอเพื่อนสรุปแล้วนี่ก็คงเป็น special update ในปีนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งมันมีหมีเฟดดี้สีฟ้าเข้ามานะจากปีที่แล้วนะครับเป็นคืนเหลืองปีนี้ก็เป็นคืนสีฟ้าปีต่อๆไปผมก็ไม่รู้มันจะเป็นคืนเขียวคืนม่วงคืนน้ำตาลอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็คงจบไปที่ตรงนี้แหละนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่เจออัปเดตอะไรที่มันแปลกกว่าที่ผมเจอเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์เอาไว้หน่อยนะซึ่งการอัปเดตในครั้งนี้ผมหาเจอแค่มีเจ้าดำเพิ่มเข้ามานะครับแทนพนักงานอีเกียแล้วก็ ทุกๆคืนแดงเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นคืนฟ้านะครับพอถึงคืนฟ้า SCP มันก็จะหายไปนะครับเหลือแต่ไอ้เจ้าหมีถือมีดเมื่อกี้นะเหลือแต่หมีเฟดดี้นะครับถือมีดคอยไล่กระซวกเราโอเคสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ยังติดตามมารับชมกันอยู่ไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย อ๋อได้เอ็นหลังสักที เฮ้ยแต่คือเรายังไม่ได้ลองเสกมันออกมาในคืนธรรมดาเลยขอลองเสกมันออกมาในคืนธรรมดาหน่อยนะ <laughs> ทำไมหน้ามันโง่ขนาดนี้วะเนี่ย ไฟจะดับในอีกสามสองหนึ่ง โอ้โหมาแบบเบิ่มๆโอ้โดนแทงแบบไส้ไหลแน่กูเออทั้งพนักงานทั้งหมีเยอะจังวะใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีอะไรที่สามารถทำให้มันกลัวได้ไหมวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วปืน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 โอ้เหลือยี่สิบสี่ไม่นะมันจะกระซวกผมจะตายเลยเหรอวะเนี่ยใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะอ่าเอาปืนขึ้นมาถือ โอ้มันแทงรัวมาก เฮ้ยแล้วปืนลบไม่ได้ด้วย